สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะนำมา ดูเจ้าเครื่องนี้นะครับ เป็น เครื่อง เอ็นตัดหญ้านะครับ เอ็นตัดหญ้า แบบ หัวกระแทกนะครับ แล้วก็จะให้ดูนี่นะครับ นี่จะเป็นแบบ มี ลวดสลิงอยู่ข้างในนะครับ มีลวดสลิงอยู่ข้างใน แล้วก็อันนี้เอ็น อันนี้จะเป็นแบบหัวกระแทกนะ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้งานมาหลายหลายรอบแล้วนะครับ ใช้งานมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา ทำการตัดหญ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เลยจะมารีวิวให้ดูกัน ก็จะเป็นแบบ หัวกระแทกนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นการใส่ ลวดสลิงนะครับ เป็นเอ็น เป็นเอ็นนะครับ แต่เป็นลวดสลิง จะเป็นเอ็นแล้วก็จะมีไส้ในนะครับ เป็นลวดสลิงนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มดำๆอยู่ข้างในนะครับ ก็คือจะเป็นลวดสลิงนั่นเอง ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาทำการ ตัดหญ้าให้ดูกันนะครับ เจ้านี้จะถอดได้นะครับ จะถอดวิธีการถอดก็คือกดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้แต่มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ จะมีอยู่สองฝั่งตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ต้อง กดพร้อมกันนะครับ แล้วมันก็จะเด้ง มันก็จะดิดดิดออกมานะครับ ซึ่งก็จะเบ้าตัวรอง ที่เป็นหัวกระแทกนี้กับ กลวยที่ใส่เอ็น หรือว่า เอ็นตัดหญ้าเนี่ย มันก็จะ หลุดออกมานะครับ แล้วทีนี้เราก็ ทำการร้อย เอ็นเข้าไปนะครับ โดยการใส่ให้มัน เท่ากันนะครับ หรือว่าอาจจะเผื่อข้างนึงให้มันยาวอีกข้างนึงให้มันสั้นนะครับ เวลาพันสาย พันเอ็นเข้ามามันก็จะได้ พอดีนะให้มันก็จะได้เท่ากันจะได้พอดีกันนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองจังหวะนะครับ เครื่องสองจังหวะก็จะต้อง เติม ออโต้ลูปเข้าไปด้วยนะครับ ผสมออโต้ลูปเข้าไปด้วย การผสมออโต้ลูปนะครับ ถ้าเราผสมเยอะไปนะครับ มันก็ จะทำให้มันเยิ้มนะครับ มันเยิ้มแล้วก็มันก็จะ เป็นควัน มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ หัวเทียนนั้นบอดได้นะครับ หรือว่าน้ำมันท่วมหัวเทียนหัวเทียนนั่นเองนะ อันนี้ก็ใส่ไปประมาณ สองซีซี สองมิลลิลิตร นะครับ ก็สามารถใช้กับเครื่องสี่จังหวะแล้วก็สองจังหวะได้นะครับแล้วแต่ ทาง คุณผู้ชมนะครับว่าจะใช้เครื่องแบบไหนนะครับกับเครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเอ็นนะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบ เอ็นนี้นะครับมันก็จะสะดวกสบาย แบบมันสามารถเข้าได้ตรงที่เป็นซอกหินหรือว่า ผนังกำแพงอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่ามีของแข็งๆนะครับหรือว่าเป็นพวกหินอะไรพวกนี้ก็จะเข้าได้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกระเด็นหรือว่า มันก็จะไม่เหมือนใบมีดนะครับที่มันก็จะ มีการสั่นสะเทือนหรือว่ามีการ ปะทะ หรือว่ากระแทกกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของเจ้า เอ็นตัดหญ้านะครับมันก็จะสามารถตัดได้แบบนี้นะครับ ตรงบริเวณซอกที่เป็น กิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็จะตัดได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันจะขาดนะครับ แล้วก็แถวขอบปูนหรือว่าที่มีก้อนหินนะมันก็จะ สามารถตัดได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายหรือว่ากระเด็น มาโดน คนนะครับ หรือว่าจะกระเด็นก้อนหินมาได้นะครับ ฟังเสียงมันจะได้ยินเสียงเอ็นนะครับเสียงเอ็นสะบัดนะครับ เสียงเอ็นจะดังฟิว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 นะครับสะบัดอยู่นะครับ ก็สามารถตัดได้ไล่ตรงขอบปูนหรือว่า ตรงที่มีแนว รั้วหรือว่าแนวกำแพงหรือว่า แนว แนวรั้วที่ว่าปลูก สวนหย่อมได้นะครับ โอเคแล้วครับท่านผู้ชมครับก็นำมารีวิวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับกับ เอ็นตัดหญ้านะครับเอ็นตัดหญ้าแบบหัวกระปุก อันนี้มันจะสามารถ ดึงความยาวของเอ็นออกมาได้ นะครับโดยกระแทก หัว หัวกระปุกนะครับลงไปกับพื้นนะครับ อันนี้ก็จะเอามาให้ดู ขนาด ตัดนะครับว่ามันจะเรียบแค่ไหนนะครับ อันนี้คือขอบปูนนะครับ ขอบปูนก็จะเรียบเลยนะครับ แล้วก็ใบหญ้าก็จะ ขาด ดีเลยนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับมันจะทำงาน ทำงานได้ไวหรือว่าคล่องตัวกว่าที่เป็นใบมีดนะครับ ใบมีดจะต้องคอยแบบประคองให้ดีๆนะแต่ อันนี้เราไม่ต้องประคองให้ดีมากนะครับเพราะมันเป็นเอ็นนะครับ มันก็จะยืดหยุ่นไปตามแรง เหวี่ยงของ เครื่องนะครับ มันก็จะทำงานได้ไวขึ้นนะฮะ ดูการทำงานนะมันจะคล่องตัวกว่าใบมีดนะฮะ มันจะฟึดฟัดฟัดได้เลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นการตัดแบบสนามหญ้านะครับ ตัดในสนามหญ้าอย่างนี้มันก็จะคล่องตัวกว่านะฮะ เอาละครับคลิปนี้ก็นำมาชมการรีวิวการ ใช้หัว กระปุกหัวกระแทกนะครับหัวตัดหญ้าแบบ หัวกระปุกแบบเอ็นแบบนี้นะครับก็แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับ